สวัสดีครับ ช่วงนี้มีแต่เนื้อหาของศึก Elimination Chamber แบบรัวๆ ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อ พอใกล้ถึงวันมันก็คันไม้คันมือ อยากจะทำแต่อะไรที่มันเกี่ยวข้อง เพราะนี่เป็นแมตช์ที่มีเดิมพันสูงมาก คือถ้าใครชนะขึ้นมา ก็น่าจะการันตีว่าได้เดินเข้าสู่ WrestleMania ในฐานะแชมป์แน่ๆ ถ้าไม่ดวงแตกบาดเจ็บไประหว่างทางซะก่อนนะนะ โดยแมตช์คู่เอกของศึก Elimination Chamber เวอร์ชันตะวันออกกลางในวันเสาร์เนี้ย เดาว่าน่าจะเป็นแมตช์ Chamber ของนักมวยปล้ำฝ่ายชายจากศึก RAW นะครับ ซึ่งนักมวยปล้ำทั้ง หก คนจะต้องออกมา fight กัน โดยมีแชมป์ WWE ของ Bobby Lashley เนี่ยเป็นเดิมพัน นักมวยปล้ำ หก คนประกอบด้วย Brock Lesnar Seth Rollins Austin Theory Riddle AJ Styles แล้วก็เจ้าของแชมป์อย่างพี่สิงห์ขนองนาตามที่บอกไป โดยตัวเต็งที่หลายคนเห็นพ้องต้องกัน ก็คงหนีไม่พ้นบล็อกกับพี่สิงห์ขนองนา แต่ขอเตือนเลยนะครับ ว่าอย่ามองข้ามนักมวยปล้ำสี่คนที่เหลือจะดีกว่า เพราะฝีไม้ลายมือแต่ละคนก็ไม่ธรรมดา อีกอย่างนะ ถ้าสามารถฟันฝ่ามาได้ถึงตรงเนี้ย ก็คงสู้กันแบบสุดใจขาดดิ้นแน่นอน แถมแต่ละคนยังมีเหตุผลให้ต้องชนะในมุมของตัวเองอีกด้วยนะ และนี่คือ หก เหตุผลทำไมนักมวยปล้ำแต่ละคนถึงควรเป็นผู้ชนะในแมตช์ Elimination Chamber Austin Theory แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่า Austin Theory คือคนที่มีภาษีน้อยที่สุดในแมตช์นี้ แต่อย่าเพิ่งดูถูกไอเด็กปั้นตัวนี้น่าจะดีกว่า เพราะมันชัวร์ชัวร์ชัวร์อยู่แล้วครับ ว่าหมอนี่จะกลายเป็นนักมวยปล้ำเบอร์ใหญ่ในอนาคต จากการปลุกปั้นโดยป๋าวิน ที่ถึงกับลงมาทำหน้าที่ตรงนี้ด้วยตัวเองเป็นเวลาหลายเดือนแล้วนะ นับตั้งแต่ป๋าวินลงมามีบทด้วย Austin Theory ก็เปิดศึกกับนักมวยปล้ำเจ๋งๆเพียบ ทางการไล่ยำฮาฟินมาแวว ต่อมาก็ผลัดกันแพ้ชนะกับเควินโอเว่นในแมตช์ที่สนุกใช้ได้ แถมยังได้ปล้ำกับ AJ Styles ด้วยนะครับ แม้ว่าจะแพ้ไปก็ตาม ดังนั้นถ้ามองในมุมที่ว่า Austin Theory อยากพิสูจน์ตัวเองให้ป๋าวินเห็น ว่าการที่ป๋ามาดันผมเนี่ยป๋าเลือกถูกคนแล้ว ตำแหน่งผู้ชนะใน Chamber เนี่ยแหละครับ น่าจะเป็นผลงานชิ้นโบแดงที่ทำให้ป๋าวินปลื้มอกปลื้มใจได้มากที่สุด Riddle บทบาทของ Riddle ตอนนี้ต้องบอกว่ากำลังขึ้นหม้อสุดๆ นับตั้งแต่จับคู่แท็กทีมกับแรนดี้ออร์ตันจนคว้าแชมป์มาครองร่วมกัน และแม้ว่าตอนนี้จะแพ้เสียแชมป์ไปละ แต่ทั้งคู่ก็ยังฮิตติดลมบนไม่เปลี่ยนแปลง อย่างหนึ่งที่ต้องแจ้งให้ทุกคนทราบ จริงๆก็คิดว่าน่าจะทราบกันอยู่แล้วเนาะ ก็คือไม่มีทางเลยครับ ที่ทั้งพี่ยาแล้วก็ Riddle จะจับคู่กันลุยลีกแท็กทีมตลอดไป เพราะแต่ละคนคือศิลปินเดี่ยวที่มีศักยภาพเพียงพอในการเป็นนักมวยปล้ำระดับ main event ได้สบายๆ ถ้า Riddle จับพลัดจับผลูกลายเป็นผู้ชนะใน Chamber ขึ้นมา ซึ่งเป็นแมตช์ที่มี Brock Lesnar ร่วมปล้ำด้วยเนี่ย บอกเลยว่า Riddle เนี่ยจะ level up แบบก้าวกระโดดสุดๆ และมันก็อาจจะกลายเป็นชนวนที่ทำให้มาบาดหมางกับพี่แย้เป็น step ต่อไปก็ได้นะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่พวกเราเนี่ยตั้งตารอกันมาอย่างเนิ่นนานแล้วจริงไหมครับ แม้ว่าบทบาทของพี่แย้ในตอนนี้จะดูเฮฮาปาจิงโกะเข้ากับความกาวของ Riddle ได้ดีแบบเป็นปี่เป็นขลุ่ย แต่อย่าลืมนะครับว่าพี่แย้ถูกฟูมฟักถูกเลี้ยงดูมาโดยใคร Triple H นะครับ ที่อยากให้พูดเลยดีกว่าว่าประวัติหักหลังของพี่ลูกเขยในยาวเป็นหางว่าวขนาดไหน ขนาดตัวพี่แย้เนี่ยยังโดนกับตัวมาแล้ว ซึ่งพี่แย้ก็เป็นนักมวยปล้ำศิลปินเดี่ยวที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงมาโดยตลอด ดังนั้นถ้าเกิดว่ามีแชมป์โลกมาล่อตาล่อใจอยู่ตรงหน้า พี่แย้ก็อาจจะกลับไปอยู่ในร่างเดิมก็ได้นะครับ ใครจะไปรู้ AJ Styles ชีวิตของ AJ Styles ในวงการมวยปล้ำยุคโควิด สิบเก้า นี่บอกได้คำเดียวเลยว่ายับแม่ยับ แม้จะไม่เคยติดเชื้อโควิด แต่บทบาทในจอนั้นเปรียบเสมือนคนป่วยอาการโคม่าก็ไม่ปาน เพราะโดนสั่งให้จับคู่กับน้องโอโมส โดยหลังจากเลี้ยงดูจนเติบใหญ่ น้องเขาก็จัดการเนรคุณ ทิ้ง เอ เจ ของพวกเราไปแล้วนะครับ ทำให้ เอ เจ ได้กลับมาเป็นผู้เป็นคนตามเดิม เอ เจ ไม่ได้เข้าร่วม Chamber แบบมีบัตรผ่านนะครับ เพราะต้องปล้ำในรอบคัดเลือกกับเรย์มิสเตริโอและเป็นฝ่ายเอาชนะมาได้ โดยถ้า เอ เจ เป็นฝ่ายคว้าชัยในแมตช์นี้ได้สำเร็จ ไม่อยากจะนึกภาพเลยครับว่า Dream Match ในฝันกับเอจมันจะยิ่งน่าสนใจขนาดไหน ธรรมดาแค่สองคนนี้เนี่ยเจอกัน ตั๋ว WrestleMania ก็น่าจะขายดีเป็นเทน้ำเทท่าอยู่แล้วนะครับ โดยถ้าพูดถึงเอจเนี่ย นับตั้งแต่กลับมาจากอาการบาดเจ็บเมื่อปี สองพันยี่สิบ ก็ยังไม่มีเข็มขัดคาดเอวกับเขาเลยนะครับ ซึ่ง Dream Match ระหว่างเอจกับ เอ เจ ก็คือแมตช์ที่หลายคนเฝ้ารอ และมันจะยิ่งแซ่บไปกันใหญ่ ถ้ามีแชมป์ WWE เป็นเดิมพันระหว่างทั้งคู่ด้วย แต่มันคงต้องเริ่มต้นจากการที่ เอ เจ เนี่ยคว้าแชมป์ใน Chamber ให้ได้ซะก่อน Seth Rollins นับตั้งแต่เข้าปี สองพันยี่สิบสอง Seth Rollins ก็ได้โอกาสชิงแชมป์โลกไปสองครั้งแล้วนะครับ แต่ผลคือแห้วรวด เริ่มจากการชิงแชมป์ WWE ในศึก Day วัน ต่อด้วยการชิงแชมป์ Universal ในศึก Royal Rumble ซึ่งตอนเนี้ยเซธกำลังได้โอกาสแก้ตัวอีกครั้งหนึ่ง ในการกลับมาชิงแชมป์ WWE ทางฝั่ง RAW มีจุดที่ชวนให้คิดอยู่นิดหนึ่ง ว่าตอนนี้เซธกำลังค่อยๆเปลี่ยนตัวเอง เพื่อย้ายฝั่งไปเป็นธรรมะหรือเปล่า ตีต่างแล้วกันนะครับว่าใช่ ถ้างั้นการเอาชนะนักมวยปล้ำอีกห้าคนแบบขาวสะอาด และคว้าแชมป์ WWE ที่ควรจะได้มาตั้งแต่ศึก Day วัน ตามแผนเดิมของสมาคมนะครับ ก็จะเป็นสิ่งที่ช่วยหนุนนำในการเริ่มต้นให้เซธกลับมาเป็นธรรมะที่แจ๋วทีเดียว Bobby Lashley Bobby Lashley คือซุปตาใน WWE เพียงแค่ไม่กี่คนเท่านั้นนะครับ ที่ต่อกรกับ Brock Lesnar ได้แบบไม่เสียทรงเละเทะ และถึงแม้จะชนะเพราะว่ามีตัวช่วย แต่มันก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าพี่สิงห์คะนองนาจับบร็อกในกฎนับสามในศึก Royal Rumble มาแล้ว แถมกลายเป็นแชมป์ WWE คนใหม่ซะด้วย ตอนนี้การครองแชมป์สมัยที่สองของพี่สิงห์คะนองนาเพิ่งจะดำเนินมาได้แป๊บเดียวเท่านั้น ดังนั้นการกำหนดให้เสียแชมป์แบบด่วนจีทันใจคงไม่ใช่เรื่องดีแน่ๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้ามันเกิดขึ้นในการขึ้นปล้ำเพื่อป้องกันแชมป์ครั้งแรก พี่สิงห์คะนองนากำลังต้องการโมเมนตัมแบบหนักหน่วงเลยนะครับ เพื่อเสริมความแข็งแกร่งก่อนที่จะถึง WrestleMania ซึ่งควรเริ่มต้นจากการป้องกันแชมป์ใน Chamber ให้ได้เนี่ยแหละครับ Brock Lesnar นับตั้งแต่กลับมาเมื่อปีที่แล้ว ถ้านับเฉพาะแมตช์เดี่ยวๆตัวตัวไม่นับ Royal Rumble นะครับ Brock Lesnar ขึ้นปล้ำไปทั้งหมด สาม แมตช์ โดย สอง ใน สาม คือการแพ้แบบนอนให้ชาวบ้านกดนะ ถ้าเรื่องนี้เกิดขึ้นกับนักมวยปล้ำทั่วไปก็คงเป็นเรื่องธรรมดา แต่นี่คือ The Beast คือ Brock Lesnar นะครับ ความพ่ายแพ้จะเกิดขึ้นทีๆแบบนี้ไม่ได้ มันต้องมีอะไรผิดปกติแล้วล่ะ ถ้าบล็อกเป็นฝ่ายแพ้ใน Chamber ซ้ำเข้าไปอีก ก็จะเป็นความพ่ายแพ้ครั้งที่ สาม ในระยะเวลา สี่ เดือน ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ควรเกิดขึ้นกับนักมวยปล้ำระดับ Brock Lesnar แบบสุดๆ ดังนั้นเพื่อเป็นการรักษาภาพลักษณ์ความแข็งแกร่งเอาไว้ ก่อนที่จะไปเจอกับโรมันเรนใน WrestleMania จึงไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากบล็อกจะต้องเป็นฝ่ายชนะใน Chamber เท่านั้น และนี่คือ หก เหตุผลทำไมนักมวยปล้ำแต่ละคนถึงควรเป็นผู้ชนะในแมตช์ Elimination Chamber มีข้อมูลผิดพลาดยังไงขออภัยด้วยนะครับ คิดเห็นยังไงกันบ้างครับ คิดว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย นักมวยปล้ำที่จะได้เดินถือแชมป์ WWE เข้าสู่ WrestleMania ครั้งที่ สามสิบแปด คือใคร ก็คอมเมนต์พร้อมบอกเหตุผลเข้ามาได้นะครับ อยากรู้จังว่าทุกคนมีมุมมองแบบไหนกันบ้าง แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ